สวัสดีครับกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอของเพื่อนๆนะครับคลิปวิดีโอนี้พามาชมของสวยของล่อของห้ายากกันเลยครับนี่เชฟวี่โคโลราโดปีหนึ่งเก้าห้าหนึ่งท่านแน่ถ้าปีผิดพลาดประการใดกิ๊กคลินิกรถเก่าหรือไอ้ตั้มคลาสสิกต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะ
โอ้โหแม่ง
พอดีพวกผมนักร้องน้องใหม่ของวงการท่านแน
มัน่เงาจนเห็นคนถ่ายเลยดูดูสีดิ
นี่นี่นี่พิมพ์นิยม
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
พิมพ์นิยมพิมพ์นิยมพิมพ์นิยมตรงไหนนี่พิมพ์นิยมเพราะเป็นห้าซีกไม่ใช่ฟันหน้ากระจังหน้า
จังหน้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าซีกและทีเด็ดไปมากกว่านั้นรถคันนี้แจ้งดัดแปลงแจ้งเสียสพมถูกต้องตามกฎหมายโอนทุกขนส่งแน่นอนพระไอตั้มมาลองขับไปโอนแล้วจริงๆคันนี้
โอ้เรียบร้อยแล้วนะ
ย้ำว่าแจ้งดัดแปลงถูกต้องตามกฎหมายแน่นอนเลยคันนี้
ชมห้องเครื่องเลย
ได้ได้ไม่ได้ไม่ได้
อยากรู้ว่าเนียนแค่ไหนอะคุณกิ๊ก
อ่ะเดี๋ยวดูเออคันนี้
ช่องสองอะคุณกิ๊กนั่นแหละ
คันนี้เป็นเครื่องยนต์แอบค่อยๆลุ้นกันไปเลยเป็นเครื่องยนต์คอมมันเร็วเป็นยังไงกันเล่า
ว้า
เป็นยังไงกันเล่าเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมันเร็วไล่ข้างอัพเป็น
เทอร์โบ
สามพัน โทโบขับใช้จริงเหมือนรถใหม่ๆเลยคันนี้
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อขับออกมาหน่อย
อ่ะไม่เชื่อไม่เชื่อใช่ไหมมาดูไปพร้อมกันเลยอันนี้เครื่องเย็นเย็นๆเลยนะเดี๋ยวเอาเอาลงให้เรียบร้อยกัน
เอาฟันเข้าปุ๊บแล้วก็ลงเลยนะ
เออเนี่ย
กึ๊บ
แหม
หันนะเนียน
สีนี่แบบเงาลูกตาแทบแตกเลยเดี๋ยวขออนุญาตใส่แว่นเนี่ย
นี่เดี๋ยวเอาออกแดดแล้วรู้เลยว่าเงาไม่เงา
แสบตา นี่
และที่สำคัญพวงมาลัยซ้ายด้วยคุณกิ๊กเอ้ยพวงมาลัยขวา
เฮ้ยผมรักว่านี่อย่างนี้เขาเรียกว่า
เออพวงมาลัยขวาด้วย เจ๋งอ่ะ นี่ครับเอามายนโฉมมันหน่อย พามายนโฉมมันหน่อย ไฟคุณกิ๊กไฟ
ไฟไฟไฟแน่
สว่างรอบคัน
อยากให้ลองมาครับลองมาชมตัวจริงๆว่ามันจะหล่อจริงอย่างที่รีวิวให้ชมหรือเปล่านี่ครับใช้จริงได้นะ
ใช้งานจริงเลยประหยัดน้ำมันด้วย
ประหยัดแสนประหยัดเลยเป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซีซี up size เป็น สามพัน ซีซี อีกต่างหาก แม่
สวยนะเนี่ย
สวย
แล้วตอนนี้เราโปรเจกต์เราที่เราทำอยู่ตอนนี้เราเพิ่มหมวกด้วยนะ
เพิ่มเพิ่มหมวกหมวกหมวกแก๊ปข้างหน้า
อ่าแก๊ป
เอาไว้กันแบบแสงเข้าลูกตา
ใช่
เย็นนี้ห้าโมงไปใส่ให้เลยวันนี้วันที่เท่าไหร่ใบตั้ม
เอ้ยเสร็จเหรอ
เสร็จแล้วเขาช่างโทรมาแล้ว
โอ้โห เอาละ
ห้าโมงคุณกิ๊กไปใส่ได้เลย
โอเคงั้นเดี๋ยวรอดูนะครับเราทำไปเรื่อยครับรถรถคันหนึ่งเราไม่ใช่ว่าได้มาปุ๊บเราขายกันเลย
ใช่กันเลยทำ
กว่าเราจะได้ทำขายนะกินนะ
รายละเอียดให้ขับให้ชอบก่อนนะถึงทำคลิป
ต้องตรงสเปคพวกเราก่อน
อืมถึงทำคลิปไปออก
ตรงสเปคเมื่อไหร่เราลงขายเพราะฉะนั้นรถทุกคันที่เราลงขายคือ นั่นคือรถที่เราทำพร้อมแล้วจริงๆเราถึงขาย
พร้อมใช้แล้วจริงๆนะถึงกล้าปล่อยออกไปพี่ๆเพื่อน
นี่นี่นี่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวดูดู
นู่นนู่นดากอนไอ
ให้ดู ให้ดูตูดก่อนนี
ให้ดูตู้ก่อนดากอ่นไอ
ให้ดูแค่นี้พอ
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเย็นนี้เจอกัน
อ่าเดี๋ยวเจอกันเพื่อนๆแล้วมาดูว่าสภาพหนึ่งในร้อยเป็นยังไง ดากอนอายนะครับ
ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเชฟวี่โคโลราโดคันนี้
ไอ ไอไม้นี่เนี่ยเห็นเขาบอกเป็นไม้แล้ว
เออไม้สักทอง
สักทองฮะ
นี่สักทองนะไม่ใช่สักเงินไม้สักทอง
หนาหนาไม้จริงอะนะคุณจริงอะ
ไม้จริงนี่ไม่ใช่ไม้ปลอมนี่ไม้จริงๆเลยไม่ใช่ไม้ปลอม
อ่า แม่งแสบตาหมดเลยถ่ายไหนก็แสบตาแสบตา
แสบตาว่ารถเงางามสวยจริงๆละ
คันนี้ภายในเหลืออีกหน่อยนึง
มึงเราไปไล่เก็บงานอีกนิดหนึ่งเดี๋ยวค่อยๆไล่เก็บงานถ้าเกิดมันยังอยู่นะทำให้ไปก่อน
นี่ให้ดูสภาพก่อน แต่กลัวจะไปก่อนคุณกิ๊ก
แหมไปก่อนแน่นอนราคาตลาดแตกแน่นอน
ก็
นี่ราคาตลาด
คลิปนี้เราทำขึ้นมาเพื่อ ให้รู้นะครับว่ารถทุกเกรดทุกอะไรเราซื้อขายกันหมด
จริงใช่
ใช่จะรถถูกรถแพงเพื่อนๆทักมาเถอะครับถ้าละ
กระจายรถตู้รถซากอะไรเราก็รับถ้าราคาตรงกันได้นะ
ใช่ให้มันมีช่องให้กันหน่อยหน่อยนึงเพราะผมพ่อค้านะ
ใช่ครับมีช่องนิดนึงก็ทำได้หมดแหละ
พี่ๆมีรถแบบจอดหมกไว้อยากจะขายเงี้ยโทรมาเลยนะครับเบอร์โทรคุณกิ๊กครับ
ศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้ากิ๊กคู่เสมอยินดีรับสายหรือ add ไลน์ส่งรูปมาพูดคุยก่อน ไอ ดี ไลน์ก็เป็นเบอร์โทรนี่แหละแต่มันต้องค้นหาในช่อง
ใช่
ไอ ดี ศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าห้า add ไลน์มาพูดคุยกันก่อนได้และฝากเบอร์สายผมอีกหนึ่งเบอร์เบอร์คุณตั้มด้วยตั้มคลาสสิก
ครับผมศูนย์เก้าหนึ่งครับเจ็ดเจ็ดสาม เก้าห้าสองเก้าเราสองคนซื้อกันจริงแน่นอนครับถ้าราคาตรงกันก็
โอ้ซื้อจริงดิพี่
ถ้าซื้อไม่จริงรถคงไม่เต็มบ้านอย่างนี้
ถ้าซื้อไม่จริงรถไม่ได้มาอยู่อย่างนี้หรอกไม่มีใครให้มาขับเล่นอย่างนี้หรอก
ใช่ไม่ได้ฝากขายนะเห็นเสื้อขาดขาดกันอย่างเงี้ยเนี่ยดูเสื้อดิ
เออดูเสื้อดิ
แต่ละคนดู
คาดจนกางเกงข้างในดูดิเนี่ย
ดูแกแต่
คาดวิ่งมาเลยกางเกง
คนโทรมาถามเอ้ยรถใครฝากขายอ่ะ
เฮ้ย รถรถใครฝากขายหรือเปล่าไอ้น้องเขาจ้างมารีวิวจ้างมาทำคอนเทนต์หรือเปล่า
ไม่ใช่นะ
ไม่ใช่แน่นอนพี่
เห็นเชือกเข็มขัดเป็นอย่างนี้
อย่างนี้นี่นี่ก็
ที่คาดผมเป็นอย่างนี้นี่ดูดูโบมัน
เน่เน่เน่ บอกแน
อ่า
่
ซื้อกันจริงนะ
มามาเยอะแล้วเปิดราคาแบบตลาดแตกไปเลยคันนี้นะฟังไม่ผิดแน่นอน
อ่า เท่าไหร่อ่ะ
แปดแสนเเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับพี่ๆอย่าดราม่ากันนะ
ถ้าถูกไปต้องขออภัยนะที่นี้
ถ้าถูกไปนะขออภัยไว้ที่นี้เพราะรถอเมริกันคันคันหนึ่งทำเริ่มต้นที่ไม่ค่อยเอ่ยดีกว่าเป็นอันว่าเยอะแน่นอนไป
อ่ามา ใช่เยอะแน่นอน
ศึกษาดูได้เลยไปเช็คราคากันดูได้เลย
ใช่ ระยะเวลาการทำเป็นปีเพื่อนๆกว่าจะได้ขับ
ใช่
เป็นล้านนะเพื่อนผมพูดเลยเอา
อ่ะ
เป็นล้านคันหนึ่งอะ
เริ่มต้นที่ล้านขึ้นนะทำคันหนึ่งอ่ะเราแจ้งถูกต้องตามกฎหมายแบบนี้นะ
เฉพาะค่าจ้าค่าที่แบบ
ค่าเสียสพมก็ไล่กระตังแล้ว
อ่า สองสามแสนต้องมีค่าทำทะเบียนอะ
อ่าค่าค่าทำทะเบียนค่าดัดแปลง
อันนี้คุณเสียตังค์แล้วได้ขับเลยอะ
และ ได้ครับเลยไม่ต้องรอและสวยจริงๆคันนี้อยากให้มาดูตัวจริง
ขับใช้งานได้จริงเครื่องคอมเร็วโคตรประหยัดอะไรถูก
และก็รับประกันเรื่องทะเบียนเลยคันนี้รับประกันเลยเพราะไอ้ตั้มขับไปโอนขนส่งมาเมื่อวานนี้
รับประกันครับ โอ้ยโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วโทษทีเห็นแล้วเห็นดราก้อนแล้วหลบก่อน
เอา หลบๆหน่อย
จริง
ไม่ดราม่ากันนะพี่ๆเพื่อนๆที่เปิดไปราคานี้มั่นใจว่าถูกในท้องถูกถูกกว่าแน่นอนนะ
ก็ถ้ามีถูกกว่านี้รับซื้อให้หมดอ่ะ
รับซื้อให้หมดเลยตัวห้าซี่เนี่ยนะหนึ่งสองสามสี่ห้า
อ่า ไม่ต้องเป็นห้าซี่จะเป็นอาปาเช่เป็นอะไรก็แล้วแต่ถ้าราคาถูกกว่านี้ผมรับซื้อให้ครับ กล้าการันตีแน่ว่าซื้อกันจริงครับเพื่อนๆ อ้าวสำหรับคลิปนี้วันนี้นะครับก็ฉายให้ดูประมาณนี้ครับว่ารถมันอยู่ที่ซุ้มไอ้กิ๊กจริงๆนะครับ
รถประมาณนี้ก็ซื้อจริงนะ
ใช่
ฟังราคาไม่ผิดแน่นอนครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านจะได้ขับรถล่อๆเลยไม่ต้องเสียเพลาไปรอเสียเพลาไปทำ
แม้นี่มันไม่ใช่รถโปรเจกต์นะเพื่อนมันคือรถที่สำเร็จแล้วอ่ะ
ทะเบียน รถที่สำเร็จแล้วนี่แล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งานเลย
ดูสีมันแบบดูงานโค้งไม่แบบโอ้ย
แม่ง นี่แม่งเหมาะจัดเลยยังไงเหมาะจัดเหมาะจัด
แทงหวยกันก่อนงวดนี้ป่ะเดี๋ยวค่อยว่ากัน
เออแทงหวยก่อนสูตรไม่มีค้าแทงแค่นี้วะ
หกสามสาม
อันนี้ไม่มีค้างปิดไว้แน่
อืม เราชอบแยกเล่นหน่อยเป็นหกสามกับสามศูนย์
อ่าได้ไม่ใช่ปัญหาล้อสามตัวเอง
แล้วแต่ความชอบ
ฝากไปด้วยนะพี่ๆเพื่อนๆนะนะลุงลุงป้าป้ามีรถเสียรถผุรถพังรถเก่าโบราณรถคลาสสิกรถอะไรต่างๆนานาอยากจะขายลองยกหูโทรมาได้นะศูนย์เก้าสามหนึ่งสองสี่สี่สองห้าและเบอร์ตั้ม
ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สาม เก้า ห้า สอง เก้า ครับ สำหรับคลิปนี้นะครับเราสองคนก็ขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ
วาจาใดกริยาท่าทางใด ไม่สุภาพแทงตาใครต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ